ทรมาน ให้รับคำสารภาพอันนี้คือภาพตัวนี้ครับ ภาพที่จุ่มหัวลงก็คือตัวนี้ ภาพที่ จับขึง อยู่ข้างบน ให้นอน ในกล่องคือกล่องนี้ครับ และจะมีแมลงสัตว์พิษ ภาพตัวนี้ ก็คืออันนี้ครับ ภาพอันนี้ก็คือ น้ำไม่ใช่น้ำธรรมดาเป็นน้ำสารเคมี วิธีการฆ่าเขาจะไม่ใช้กระสุนเนื่องจากกระสุนแพงมาก เขาจึงใช้วิธีการฆ่าด้วยวิธีนี้
Below the blanket on your hand and the leg
นี่คือเครื่องมือสังหาร
The section regulation. It was written on the board, and every classroom, even in the mosque community. It is the same as what I told you during the school. Even in the mosque community.